มาออกแล้ว ขณะนี้ โอลิมปิกปักกิ่งเป็นตัวนำปรินทร์เป็นตัวที่สอง ทิติวันที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าโอลิมปิกปักกิ่งเป็นตัวนำคู่กับปรินทร์ พีกษัตริย์เป็นตัวที่สามทนายหนึ่งที่สี่ ทิติวันที่ห้า ที่ป้ายแปด พีกษัตริย์เริ่มเลยทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้ว ปรินทร์เป็นตัวที่สองโอลิมปิกปักกิ่งที่สามทนายหนึ่งที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ พีกษัตริย์ยังเป็นตัวนำติดตามด้วยปรินทร์ โอลิมปิกปักกิ่ง ทนายหนึ่งถัดไปเป็นบิ๊กโชว์ ที่ป้ายออกจากทางตรง พีกษัตริย์สองเป็นตัวนำอยู่ปรินทร์เป็นตัวที่สอง ขณะนี้ บิ๊กโชว์เริ่มเลยทนายเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยปรินทร์พีกษัตริย์สองและทนายหนึ่ง มาออกแล้ว ขณะนี้ โอลิมปิกปักกิ่งเป็นตัวนำปรินทร์เป็นตัวที่สอง ทิติวันที่สาม ที่โค้งป้ายเก้าโอลิมปิกปักกิ่งเป็นตัวนำคู่กับปรินทร์ พีกษัตริย์เป็นตัวที่สามทนายหนึ่งที่สี่ ทิติวันที่ห้า ที่ป้ายแปด พีกษัตริย์เริ่มเลยทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้ว ปรินทร์เป็นตัวที่สองโอลิมปิกปักกิ่งที่สามทนายหนึ่งที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ พีกษัตริย์ยังเป็นตัวนำติดตามด้วยปรินทร์ โอลิมปิกปักกิ่ง ทนายหนึ่งถัดไปเป็นบิ๊กโชว์ ที่ป้ายออกจากทางตรง พีกษัตริย์สองเป็นตัวนำอยู่ปรินทร์เป็นตัวที่สอง ขณะนี้ บิ๊กโชว์เริ่มเลยทนายเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยปรินทร์พีกษัตริย์สองและทนายหนึ่ง